ด่าคุณไปก็เข้าตัว ลูกสาวผมเป็นเมียหลวงนะ คุณต้องรับผิดชอบม่อน
กำลังหาทางออกอยู่ครับ ผมต้องให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย
พ่อคะ ม่อนขอคุยกับคุณพีหน่อยนะคะ
คุณม่อนไลน์บอกผมให้มาหา
เมื่อคืนม่อนนอนคิดทั้งคืนค่ะ ตอนนี้ม่อนมีทางเลือกสองทาง ทางแรก ห้ามคุณติดต่อกับอินดี้ รวมทั้งลูกของอินดี้ด้วย
คุณม่อน ลูกผมทั้งคนนะครับ
ฟังทางที่สองก่อนสิคะ คุณต้องอยู่กับม่อน กับลูกของม่อน แล้วม่อนจะอนุญาตให้คุณได้ไปหาลูกอินดี้บ้าง แต่ดูแลแต่ลูกนะคะ ห้ามดูแลนางแม่
หมายความว่า พอเราอยู่ด้วยกัน คุณม่อนยอมให้ผมไปหาลูกอินดี้ที่บ้านพาลูกอินดี้เที่ยว หรือแม้แต่ ยอมให้ลูกทั้งสองคนของผมได้เจอกัน
เด็กทุกคนควรมีพ่อค่ะ ถ้าลูกของม่อนมีพ่อ ในขณะที่เด็กอีกคนหนึ่งต้องขาดพ่อ ม่อนทำแบบนั้นถือว่าม่อนใจร้ายกับเด็กค่ะ
คุณม่อนเป็นคนใจกว้างมากครับ
บอกคุณอินดี้นะคะ ให้รับข้อเสนอ
อินดี้ไม่รับ
รับเถอะอินดี้ คุณม่อนก็ใจกว้างกับอินดี้มาก
ชมนางม่อนใจกว้าง อินดี้ใจกว้างกว่าค่ะ พี่ต้องอยู่กับอินดี้กับลูกแล้ววันไหนอยากจะพาลูกนางม่อนมานอนที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวอินดี้ช่วยเลี้ยง
ถามตัวเองเถอะนะอินดี้ว่าคุณมีสิทธิ์ต่อรองไหม
อินดี้มีสิทธิ์ ลูกพี่อยู่ในท้องอินดี้
เอาลูกมาอ้างเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ลูกค่ะ อินดี้ยอมรับนะว่าอินดี้ทำเรื่องเลวร้ายกับพีอะ แต่กับลูก อินดี้กำลังทำสิ่งที่ดีที่สุด ลูกอินดี้ต้องมีพ่อ
อยากบอกว่าฉันเป็นคนที่มาก่อนแต่วันนี้ฉันสำคัญกว่าและเธอก็รู้ว่าไม่มีทางที่ใครจะยอมให้ใครบอกสิว่าฉันนั้น นตัวจริงบอกสิว่าเธอขาดฉันไม่ได้ ว่าความรักไม่มีใครผิด เรื่องเดียวถ้ามันจะผิดคือเธอไม่เลือกใคร